ข่าวด่วนรัสเซียพร้อมรบส่งเครื่องบินเรือดำน้ำนิวเคลียร์เข้าประชิดอเมริกา ปูตินเอาจริงหรือแค่กลัวตะวันตกยกระดับทำลายมากกว่านี้ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาตามติดกันต่อสถานการณ์เหตุการณ์ทางด้านสงคราม ที่มันเกิดขึ้นระหว่างรัสเซียกับยูเครนนะครับหลังจากที่ชาติสมาชิกทางฝั่งนาโต้นะครับโดยเฉพาะฝรั่งเศสซึ่งถือว่าเป็นตัวจักรสำคัญตัวหนึ่งของชาตินาโต้และก็เสียงดังกว่าเพื่อนเพราะว่าฝรั่งเศสนั้นมีอาวุธนิวเคลียร์ประจำการมีอาวุธนิวเคลียร์ทาง ยุทธศาสตร์ประจำการอยู่และก็สามารถใช้งานได้และถือว่าเป็นชาตินาโต้ชาติเดียวที่มีอาวุธนิวเคลียร์อยู่ในมือนะครับเพราะฉะนั้นฝรั่งเศสเลยต้องออกมาเสียงดังและก็ค่อนข้างที่จะมีความก้าวร้าวขึ้นมาหน่อยๆนะครับหลังจากที่ฝรั่งเศสได้มีประกาศว่านะครับจะมีการมอบเครื่องบินมิราจ 2000-5 นะครับให้กับทางฝั่งของยูเครนเพื่อสามารถนำไปปฏิบัติการในการต่อต้านการรุกรานทางฝั่งของรัสเซียได้ขณะเดียวกัน มาครงก็ยังมีการกล่าวว่ามาครงจะไปจัดตั้งกองพลน้อยทหารฝรั่งเศสที่ยูเครนมาครงตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะมีการส่งทหารไปช่วยฝึกทหารของยูเครนจำนวน 4,500 นายหรือว่าจำนวน 4 กองพันความหมายของมาครงที่กล่าวไว้ก็คือการส่งทหารของฝรั่งเศส 4 กองพันไปประจำการที่ยูเครนทหาร 4 กองพันนี้มาครงอ้างว่าเป็นทหารไปช่วยยูเครนทำการฝึกทหารยูเครนในการรบฝึกทหารในยูเครนในการใช้พวกอาวุธยุทโธปกรณ์ในการป้องกันดินแดนของตัวเองซึ่งจริงๆแล้วก็คือการที่ มาครงนั้นส่งทหารของฝรั่งเศสเองไปประจำการที่ยูเครนลักษณะมันก็จะเหมือนการที่เยอรมันส่งทหารไปประจำการที่ลิทัวเนียแต่ลิทัวเนียนั้นเป็นชาติสมาชิกของนาโต้เพราะนั้นมันก็เลยไม่มีปัญหาอะไรแต่การที่ฝรั่งเศสจะส่งทหารไปที่ยูเครนนั้นมันก็เลยกลายเป็นข้อขัดแย้งและก็เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ตามมาอย่างมากมายถึงกรณีที่มันอาจจะก่อความขัดแย้งกับทางฝั่งของรัสเซียมากขึ้นขณะเดียวกันมันก็มีรายงานข่าวว่ามาครงได้โทรศัพท์ปรึกษากับไบเดนในการที่จะส่งทหารไปประจำการที่ยูเครนนั้นแต่ไบเดนก็บอกว่ามันยังเป็นแนวทางที่ไม่เหมาะสม ท่านผู้ฟังครับสถานการณ์ในปัจจุบันนั้นดูเหมือนว่าทางฝั่งของรัสเซียเองโดยประธานาธิบดีปูตินนั้นก็อยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างมีปัญหาในการใช้อาวุธโดยเฉพาะระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ ตอนนี้ระบบ S-400 ของรัสเซียนั้นไม่ว่าจะตั้งบริเวณไหนนะครับเอาไปป้องกันชายแดนตรงไหนก็ถูกทางอาวุธของอเมริกาโดยเฉพาะล่าสุดนั้นก็จะเป็นไอ้เจ้าระบบไฮมา 142 ที่ไปทำลายล่าสุดก็เกิดที่ ดินแดนแคว้นเบลกรอดนะครับซึ่งรัสเซียตอนนี้เรียกได้ว่าไม่สามารถ ใช้ระบบป้องกันภัยอากาศ S-400 ในการป้องกันเมืองของรัสเซียได้เลยขณะเดียวกันมันก็ยังมีรายงานข่าวถึงการโจมตีโรงกลั่นน้ำมันการโจมตีสถานฝึกแล้วก็ค่ายทหารของรัสเซียอย่างเนืองๆโดยเฉพาะที่มันเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นที่ลูฮันตอนนี้เพราะนั้นรัสเซียตอนนี้เรียกได้ว่าสถานการณ์มันดูท่าแล้วไม่ค่อยดีนอกจากนี้บริเวณท่าเรือที่เมืองเคิร์ดเรือของรัสเซียก็ยังถูกโจมตีอยู่บ่อยๆเรียกได้ว่าตอนนี้ไปตรงไหนก็จิ้มตรงไหนก็รัสเซียดูเหมือนจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบไปทั้งนั้น ดังนั้นในวันแถลงข่าวประจำปีที่นครเซนต์ปีเตอร์เบิร์กต่อหน้าผู้สื่อข่าวมากมาย หลายๆชาติรวมทั้งชาติตะวันตกด้วยนะครับเหตุการณ์ในวันนั้นนะครับปูตินก็ได้ตอบคำถามมากมายและสิ่งหนึ่งที่เขาแสดงออกมาในวันนั้นก็คือการแสดงความไม่พอใจอย่างมากในกรณีที่อเมริการวมทั้งชาติสมาชิกนาโต้นั้นจัดส่งขีปนาวุธให้ยูเครนและก็อนุญาตให้ยูเครนนั้นโจมตีกลับมาทางฝั่งของรัสเซียได้ซึ่งมันก็สร้างความเสียหายและก็สร้างความไม่พอใจให้กับปูตินอย่างมากเพราะนั้นปูตินก็เลยกล่าวว่าจะต้องมีการตอบโต้กับการที่ชาติต่างๆเหล่านี้ที่มา อนุญาตให้และก็ส่งอาวุธให้ยูเครนกลับมาโจมตีของรัสเซีย รัสเซียนั้นบอกว่าหมายหัวเอาไว้จะต้องมีการตอบโต้ประเทศต่างๆเหล่านี้รวมทั้งอเมริกาด้วยเพราะนั้น คอยหลังมาไม่นานมันก็เลยมีปฏิกิริยาจากทางฝั่งของรัสเซียนั่นก็คือการที่รัสเซียได้มีการเคลื่อนกำลังพลทางน้ำนั่นก็คือการที่ปล่อยเรือ4ลำและก็เครื่องบินทางอากาศอีก4ลำนะครับออกจากท่าเรือนะครับจุดมุ่งหมายก็คือการที่จะมาซ้อมรบที่คิวบารัสเซียแสดงศักยภาพของรัสเซียในการกำลังรบในครั้งนี้มีการปล่อยเครื่องบินรบ4ลำนะครับและก็เรือดำน้ำพลังนิวเคลียร์โดยคาดหวังว่าทั้งเรือรบและก็เครื่องบินต่างๆเหล่านี้นะครับจะเดินทางไปที่ท่าเทียบเรือแถวคิวบาในช่วงสัปดาห์ที่จะถึงนี้นะครับซึ่งเรียกว่าทั้งสองฝ่ายตอนนี้ก็มีการประลองกำลังกันและก็โชว์ศักยภาพกันในการที่จะทำการรบและพร้อมที่จะทำการรบระหว่างกันซึ่งกระทรวงการต่างประเทศคิวบาก็ได้มีการออกรายงานนะครับว่าเรือรบของรัสเซียจำนวน4ลำซึ่งประกอบไปด้วยเรือดำน้ำพลังนิวเคลียร์ชื่อว่าคาซานเรือฟริเกตคอสคอฟเรือบรรทุกน้ำมัน พาชินและก็เรือลากจูงกู้ภัยที่ชื่อว่านิโคลัสซิกเกอร์ เป้าหมายในการเดินทางครั้งนี้ก็คือท่าเทียบเรือกรุงฮาวาน่านะครับซึ่งก็เป็นเมืองหลวงของคิวบาในช่วงกลางสัปดาห์ที่จะถึงนี้นะครับและก็มีกำหนดการว่าจะอยู่ที่คิวบานั้นอย่างน้อย6วันคือช่วงตั้งแต่วันที่ 12 ถึง 17 มิถุนายน ซึ่งทางรัฐบาลคิวบาก็ยืนยันว่าเรือรบที่มาจากทางฝั่งของรัสเซียทั้งหมดนั้นไม่มีการติดตั้งหัวรบนิวเคลียร์และไม่เป็นภัยคุกคามต่อภูมิภาคแถบนี้ท่านผู้ฟังครับหากย้อนรำลึกได้นะครับเราจะเคยได้ยินสถานการณ์เกิดขึ้นครั้งหนึ่งเมื่อหลายสิบปีที่ผ่านมาซึ่งเขาเรียกว่าวิกฤตการณ์คิวบาปูตินย้อนรอยครุชชอฟหนามยอกเอาหนามบ่งซึ่งในสมัยโซเวียตอเมริกาตอนนั้นเอาขีปนาวุธไปตั้งจ่อรัสเซียที่ชายแดนตุรกีเมื่อครุชชอฟนะครับเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์ของสหภาพโซเวียตนะครับนั่งเครื่องบินตรวจการแล้วเห็นขีปนาวุธตั้งอยู่ใกล้ชายแดนของโซเวียตในทันใดนั้นนะครับครุชชอฟก็ปิ๊งไอเดียว่าจะต้องเอาขีปนาวุธนั้นไปตั้งจ่อคอหอยของอเมริกามั่งก็เลยตกลงกับคาสโตรผู้นำคิวบาที่อเมริกานั้นกำลังหาทางลุกลานและก็โค่นหลุมในตอนนั้น คาสโตรตกลงทันทีเลยแอบขนอาวุธนะครับไปติดตั้งนิวคิวบาอาวุธที่ว่านี้ก็คืออาวุธนิวเคลียร์ซึ่งเกิดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นมันเกิดขึ้นอย่างลับๆโดยที่อเมริกานั้นก็ไม่มีการรู้เพราะนั้นเมื่ออเมริการู้แล้วก็เจอเข้าถึงกับต้องตกใจนะครับสั่งให้โซเวียตย้ายอาวุธออกไปทันทีไม่เช่นนั้นก็จะถล่มระเบิดนิวเคลียร์ ไปที่คิวบาทันทีเพราะนั้นสถานการณ์ตอนนั้นครุชชอฟก็เลยต้องยอมถอนออกเกือบจะได้เห็นสงครามนิวเคลียร์กันเกิดขึ้นซึ่งปูตินนั้นก็คงต้องการจะย้อนรอยครุชชอฟเลยมีการสั่งให้ กองเรือนิวเคลียร์ของรัสเซียนะครับไปปฏิบัติการซ้อมรบที่แถบทะเลแคริบเบียนนะครับซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับมันก็เหมือนสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นเมื่อหลายสิบปีที่ผ่านมาซึ่งรัสเซียนั้นก็ต้องการแสดงศักยภาพของกองทัพเรือของรัสเซียขณะเดียวกันก็แสดงถึงว่าศักยภาพในการใช้อาวุธของรัสเซียนั้นยังสามารถเป็นผู้ที่มีอำนาจสูงสุดในโลกใบนี้ ท่านผู้ฟังครับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นการที่รัสเซียมีการแจ้งว่ามีเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์มาหนึ่งลำและไม่มีการพกพาอาวุธนิวเคลียร์มาด้วยนั้นสถานการณ์จริงมันเราก็ตอบไม่ได้ว่าไอ้ที่อยู่ใต้ผิวน้ำนั้นมันมีเรือรบกันกี่ลำและเมื่อทำการฝึกซ้อมกันเสร็จแล้วเรือรบต่างๆเหล่านี้มันกลับไปหมดหรือไม่หรือว่ามันยังมีปฏิบัติการหรือว่ามีการแช่ปฏิบัติการต่อที่คิวบาเพราะฉะนั้นสถานการณ์นี้มันก็ยังประเมินไม่ได้ว่าเหตุการณ์นั้นที่มันจะเกิดขึ้นนั้นมันจะเป็นอย่างไรต่อเพราะว่ามันตอบไม่ได้ว่าถ้าเผื่อเรือดำน้ำพลังงานของนิวเคลียร์ของรัสเซียนั้นมันสามารถกบดานใต้น้ำได้และมันก็ไม่สามารถเปิดเผยตัวรวมทั้งอเมริกาสามารถตรวจจับได้ว่ามันมีเรือดำน้ำเข้ามากี่ลำเพราะฉะนั้นสถานการณ์ตอนนี้มันก็เลยอาจจะเป็นภัยคุกคามกับทางฝั่งของอเมริกาก็เป็นได้ในกรณีที่ เรือดำน้ำเข้ามาแล้วออกไปไม่หมดเพราะนั้นมันก็จะกลายเป็นภัยคุกคามที่สำคัญของ อเมริกาเพราะว่าอย่าลืมว่า คิวบานั้นทะเลสาบแคริบเบียนนั้นเป็นบริเวณที่ใกล้ที่สุดที่เรือดำน้ำของรัสเซียสามารถจะไปโจมตีอเมริกาได้ครั้น รัสเซียจะยิงขีปนาวุธระยะไกลข้ามทวีปมามันก็ไม่มีทางเป็นไปได้ที่มันจะมาถึงอเมริกาเพราะว่ามันต้องผ่านพรมแดนประเทศมากมายซึ่งระยะทางที่มันยิ่งเดินทางไกล มันก็จะยิ่งถูกทำลายได้ง่ายขึ้นเพราะนั้นกองเรือรบนิวเคลียร์ที่กบดานอยู่ใต้น้ำของรัสเซียมันจึงเป็นภัยคุกคามที่สำคัญที่สุดท่านผู้ฟังครับสิ่งที่น่าเป็นสิ่งสังเกตอย่างมากที่สุดในการที่กองเรือรัสเซียมาซ้อมรบที่คิวบาในปีนี้นะครับก่อนหน้านั้นปีก่อนๆนะครับรัสเซียก็มีการส่งเรือเข้ามาซ้อมรบเป็นประจำแต่ก็ไม่ได้มีการส่งเรือรบนะครับเข้ามาเป็นจำนวนมากมายเท่านี้นะครับคือมันมีการส่งมาก็เป็นพวกเรือผิวน้ำขนาดเล็กนะครับมาทำการฝึกซ้อมกับคิวบาแต่ว่าในงวดนี้นะครับมันมีการส่งเรือขับเคลื่อนด้วยพลังงานนิวเคลียร์มาและมันก็มีแถมด้วยเรือฟริเกตนะครับที่มีความสามารถในการติดตั้งนิวเคลียร์มาด้วยเพราะนั้นการที่เจ้าหน้าที่คิวบาออกข่าวเป็นกลางๆนะครับในลักษณะที่ว่าไม่เป็นภัยคุกคามต่อใครๆนั้นซึ่งมันก็ไม่มีใครรู้นะครับว่าไอ้เจ้าเรือลำดำน้ำเหล่านี้นะครับมันมีการบรรจุหัวรบนิวเคลียร์มาด้วยหรือไม่ซึ่งแน่นอนว่านักวิเคราะห์ต่างๆเขาก็ได้มีการชี้เปี้ยงลงไปแล้วนะครับว่าการมาครั้งนี้ของรัสเซียนั้นมันการเป็นการมาเพื่อเป็นการสำแดงแสนยานุภาพทางด้านการทหารให้แก่อเมริกาให้เป็นที่ประจักษ์ว่ารัสเซียนั้นมีศักยภาพในการที่จะแสดงความสามารถทางด้านการทหารและความสามารถในการใช้อาวุธทางยุทธศาสตร์เหล่านี้ได้ ซึ่งส่วนหนึ่งนั้นมันก็เป็นการแสดงออกถึงความไม่พอใจเป็นอย่างยิ่งในการที่อเมริกาอนุญาตให้ยูเครนนั้นใช้ไฮมา M142 นั้นไปโจมตีเป้าหมายของทางฝั่ง รัสเซียขณะเดียวกันก็ปรามไปทางชาติสมาชิกนาโต้ว่ารัสเซียนั้นพร้อมปฏิบัติการใช้อาวุธทางยุทธศาสตร์กับเป้าหมายที่เป็นภัยคุกคามต่อทางฝั่งรัสเซียเป้าหมายที่ส่งอาวุธให้กับทางยูเครนและไปทำลายจุดยุทธศาสตร์สำคัญหรือว่าทำลาย ในพื้นที่ของรัสเซียนั่นเอง ท่านผู้ฟังครับทีนี้เราลองมาดูชาติที่ทางฝั่งทะเลแคริบเบียนกันบ้างนะครับซึ่งมันก็มี2ชาติที่รัสเซียนั้นต้องการที่จะมาทำการซ้อมรบในแถบบริเวณนี้นั่นก็คือคิวบากับเวเนซุเอลา ท่านผู้ฟังครับตอนที่รัสเซียนั้นบุกยูเครนใหม่ๆรัสเซียก็หยุดส่งออกน้ำมันไปอเมริกานะครับซึ่งอเมริกาตอนนั้นก็ซื้อน้ำมันจากเวเนซุเอลานะครับไปป้อนสมาชิกทางประเทศยุโรปนะครับซึ่งสิ่งนี้นะครับมันก็ทำให้สิ่งที่รัสเซียคิดว่ายุโรปจะเดือดร้อนจากการขาดพลังงานนั้นมันก็ไม่เกิดขึ้น การที่อเมริกามีการลดการคว่ำบาตรเวเนซุเอลาลงขณะเดียวกันก็มีการซื้อน้ำมันจากเวเนซุเอลาให้ทั้งอเมริกาและชาติยุโรปในการใช้งานเพราะฉะนั้นเวเนซุเอลาก็คงไม่อยากจะมาร่วมเป็นกรณีพิพาทกับทางฝั่งอเมริกาเพราะว่า เขาก็จะเสียผลประโยชน์จากการที่ต้องขายน้ำมันเพราะนั้นเวเนซุเอลาจึงน่าจะไม่อยากที่จะไปมีส่วนร่วมกับทางฝั่งรัสเซียและก็ไปมีความขัดแย้งทางฝั่งกับอเมริกาอย่างแน่นอน มาดูทางฝั่งของคิวบากันบ้างนะครับ หลังจากที่วิกฤตการณ์คิวบาตอนนั้นเกิดขึ้นนะครับ อเมริกานั้นส่งเรือไปล้อมกรอบคิวบาจนทำให้คิวบานะครับไม่มีความสามารถทางทะเลเรียกได้ว่าไม่สามารถค้าขายอะไรได้ ขายน้ำมันก็ไม่ได้ ครั้นที่จะนำเข้าสิ่งอุปโภคบริโภคต่างๆ ก็เข้ามาไม่ได้ เพราะว่าอเมริกาใช้เรือไปล้อมคิวบาไว้หมด เพราะฉะนั้นคิวบาตอนนั้นจำสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในเหตุการณ์ครั้งนั้นได้ดี เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ครั้งนี้มันก็ต้องมีส่วนในการตัดสินใจบ้างว่าคิวบานั้นจะวางตนเองวางบทบาทของตัวเองไว้อย่างไร เพราะอย่างน้อยๆถ้ามันเกิดขึ้นอีกความเดือดร้อนมันก็จะเกิดขึ้นกับคิวบาอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นคิวบาตอนนี้ก็ต้องพิจารณาอย่างหนักว่าน้ำหนักของตัวเองในการที่จะไป ร่วมซ้อมรบกับรัสเซียนั้นควรจะอยู่ตรงไหน ท่านผู้ฟังครับ การที่รัสเซียออกมาโวยวายตีโพยตีพายข่มขู่ว่าจะมีการใช้อาวุธร้ายแรงที่มันเกิดขึ้นในครั้งล่าสุดนี้ มันเกิดขึ้นหรือเป็นเพียงเพราะว่าปูตินนั้นกลัวว่าตะวันตกอาจจะยกระดับขึ้นไปมากกว่านี้ รัสเซียก็เลยต้องออกมาทักท้วงไว้ก่อน โดยการขู่เรื่องการใช้อาวุธร้ายแรง รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ